พาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆนะคะลดการบ้านเพิ่มการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าทางด้านของสพฐนะคะได้มีการประกาศแนวทางในการมอบหมายการบ้านตามนโยบายเพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาและลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองนะคะของทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยเป็นการประกาศหลักการนะคะและแนวปฏิบัติในการมอบหมายการบ้านลดการบ้านเพิ่มการเรียนรู้ที่จะมุ่งเน้นให้นักเรียนค่ะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขในการทำการบ้านนะคะมีเครื่องมือในการพัฒนาการเรียนรู้และเครื่องมือประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของน้องๆอีกด้วยล่ะค่ะ
หลักการการลดการบ้านเพิ่มการเรียนรู้นะคะ มุ่งเน้นให้ครูเนี่ยลดปริมาณการบ้านที่ต้องทำนอกเวลาในชั้นเรียน แล้วก็เน้นให้มอบหมายการบ้านเฉพาะรายวิชาที่จำเป็นทักษะสำคัญ อย่างเช่นการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ให้มีการบูรณาการการบ้าน ซึ่งเป็นการบ้านที่เป็นชิ้นงานเดียว แล้วสามารถที่จะตอบโจทย์ในหลากหลายวิชาการเรียนรู้ได้นะคะ ซึ่งจะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีเวลาศึกษาค้นคว้าตามความสนใจของตนเองมากขึ้นด้วยค่ะ การประกาศแนวทางการมอบหมายการบ้าน
การ
ลดการบ้านเพิ่มการเรียนรู้ของทางสพฐในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้คุณครูรวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยได้เข้าใจร่วมกันว่า หัวใจของการให้การบ้าน คือการให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนในสิ่งที่เรียนรู้ไป ให้ได้ฝึกฝนนะคะทำซ้ำจนเกิดเป็นทักษะ ซึ่งเด็กแต่ละคนค่ะต้องการเวลาเพื่อที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่เรียนไม่เท่ากัน หรือว่าสำหรับเด็กโตเนี่ยเขาก็จะมีการให้ออกไปค้นคว้าเองบ้างอย่างอิสระนะคะ แล้วก็จะยิ่งเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ ช่วยบ่มเพาะความรับผิดชอบในตนเอง จึงขอเน้นย้ำคุณครูนะคะว่าการให้โจทย์เนี่ยที่ไม่ยากหรือว่าไม่ง่ายเกินไปไม่ใช้เวลามากเกินไป
อืม
แล้วก็ต้องมีการตรวจการบ้านรวมไปถึงอธิบาย ให้เห็นถึง feedback จุดที่ควรพัฒนาอย่างตรงประเด็นด้วยค่ะ
ค่ะจึงจะเป็นการพัฒนานักเรียนอย่างแท้จริงนะคะซึ่งความสุขที่เกิดจากการลดปริมาณแต่เพิ่มคุณภาพของการบ้านยกตัวอย่างให้ฟังคุณผู้ชมเช่นการทำการบ้าน1ชิ้นงานเพื่อส่งคุณครูเพื่อวัดผลการเรียนรู้ได้หลายวิชาจะสร้างความสุขให้กับน้องๆและก็ผู้ปกครองนะคะรวมถึงคุณครูเองด้วยค่ะซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เด็กไทยเรียนดีมีความสุขตามเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็มีการ
น่าสนใจ